เดี๋ยวจะได้ซิมให้อยู่ กินก่อน ได้มานี่พี่โม
อะไรค่ะ
หันมาลูก
ปลาทอด
ปลาทอดแจ่วผักแหน่ ของมักซุมือเฮาตัวนี้ เอาแน่ อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ
จะกรอบแซ่บ แค่เจียวสนิทได้ปะเป็นจำเนาะ อย่างดังขั้วพอดี ไปล้างขั้วอยู่ เจียวไม่ลา
สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีพี่ชัยยา พี่กุหลาบค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
พี่ เอ็น วี เอส เจค่ะ
โคตรเนาะ แข็ง ของแซ่บ นอนอยู่แล้วพี่โมทักไปประชุมก็เสียคำเนาะ
ภาพชัดไหมคะ ภาพชัดบ
หิวอยู่
่ มื้อนี้ตั้งค่ำแท้ บ่ค่ำเด้อค่ะ บ่ายสาม <laughs> ห้าโมง <laughs> อา
ตื่นตอนเช้าเลย
สวัสดีพี่ จี เอ เอส เอ ค่ะ พี่รังสรรค์ค่ะ ผู้บ่าวน้ำแข็งรอบ่จ้าทุกคน
มามากินข้าวนี่เลี้ยงปีใหม่เลยแล้วทุกคน มาเร็ว
ปลาทอด
ปลาทอดปลาทอด นี่แม่ มากมาก อัน แม่งดาแม่
จะไลฟ์สด
ในสดจะได้ทาน เอาน้ำกันเจ้า
อืมแบบดูหนังออกมาก
เดี๋ยวตามระเบียบเซตตอนจนไหน เมื่อคืนนี่แม่มันไปเจอคู่กรณีเสือสีแดง ไปย่างหนังเวทีมาซะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ โมมี่จะแต่งเพลงนะคะ เพลงนี้จดลิขสิทธิ์ไปแล้วนะคะ เพลงโมมี่นะคะ อีเฒ่าใจเขี้ยวจ้ะ อีเฒ่าใจเขี้ยวค่ะ เห็นรุ่นน้องแล้วหัวใจมันเสียว เสียวเสียวเสียวอยากเกี่ยวเด้ล่ะ อ่า เป็นไงฮะ อะไรเงี้ยท่อนฮุกกันเนี่ย <laughs> เป็นยังไง เป็นยังไง ได้ไหม ภาพชัดดีไหมคะ ภาพชัดดีไหม สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่รังสรรค์มากินน้ำแนวสิ มา มาจากกำลังกินข้าวกำลังกินข้าวมาเด้อ น้องโมวันนี้จะทานเยอะนะ เอา ทานก๋วยเตี๋ยวไปแล้วค่ะ หน้างานกำลังจะกินข้าวเหนียวอีกกับแจ่ว <laughs> สวัสดีค่ะ หนึ่ง หนึ่งซิงเกิลค่ะ หนึ่งซิงเกิลผลงานเพลงนะคะ กับอีเฒ่าใจเขี้ยวค่ะ กับหนึ่งซิงเกิลผลงานเพลงนะคะ อีเฒ่าใจเขี้ยวค่ะ เห็นรุ่นน้องแล้วหัวใจมันเสียว เสียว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  ขอเกี่ยวได้บ่ เห็นรุ่นน้องแล้วหัวใจมันเสียว อีเฒ่าใจเขี้ยวอยากเกี่ยวเด้ล่ะ แค่ได้เห็นได้พบสบตา ก็เป็นวาสนาของอีเฒ่าคือเอื้อย อ่า เป็นไงคะ สวัสดีท่านหนึ่งร้อยยี่สิบสองท่านค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังตั้งเวทีนะคะ เป็นทีมเวทีค่ะของพี่เอ็ดดี้นะคะ อ่า ทีมงานพี่เอ็ดดี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้จะจะเป็นการตั้งเวทีค่ะ ตั้งโครง โครงเวทีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการประดับฉากนะคะ ประดับฉากเสร็จ ประดับจอ แอล อี ดี นะคะ พอจอ แอล อี ดี เสร็จก็จะเป็นการติดตั้งระบบไฟนั่นเองค่ะ เพลงอีเฒ่าใจเขียวค่ะ ชื่อเพลงนี้จดลิขสิทธิ์แล้วนะคะ แฟนผู้ข้านั้นบ้าไก่ตี เกิดเป็นวันเดือนปี เอาดีแต่ตีใจ เดี๋ยวซูมให้ดูทีมเวทีก่อน แต่ไม่รู้มันชัดหรือเปล่านะคะ เฮ้ย มันไม่ชัดเลยอะ ถอยไปไหน หนูต้องหลบไหมเนี่ย ต้องต้องขยับไหมเนี่ย กำลังถอยรถไปลงเครื่องไฟนะคะ ลงประดับไฟนะคะทุกคน แฟนผู้ข้านั้นบ้าไก่ตีเกิดเป็นวันเดือนปี เอาดีแต่ตีใจ ไทบ้านสไตล์เจ้าไปถ่ายคนปูสาดตีซีทุกช่อง ออกทีวีเอาไปลงเต็มเลยจ้าที่ได้นำเด้อโอ้ เจ้าไปถ่ายคนปูสาดตีซีทุกช่องทีวีเอาไปลงเต็มเลยจ้าขอบคุณค่ะ ห่วยได้ออกข่าวตัวนี้เนาะ <laughs> โมมี่ได้ออกข่าวช่องเจ็ดหรอ <laughs> สวัสดีค่ะพี่พรทิพย์สวัสดีค่ะพี่ T A T A T A T S A N W E ค่ะ ทุกช่องจ้าป๊าดทุกช่องว่าสั่น เลิศแท้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แฟนผู้ค้า แม่ ใจ สองมือกราบกราน ขอวิญญาณ ของพี่ ไปสู่สุขาวดี ตอนนี้รถไฟกำลัง ทำการที่จะเอาไฟลงติดตั้งแล้วนะคะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เอาเขาอ่านชื่อเจ้าด้วยล่ะ ดังใหญ่แล้วค่ะภาษา โอ้ยขอบคุณค่ะ ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง เชิญมานั่ง ฟังลำเพลิน ใส่กระโปรงนก มาเสินกันอยู่ริมหาด ฟ้อนละเสินกันละ โอ้ยเนาะโอ้อาไปกับทุกคนค่ะเราจะพาไปทางนู้นก่อนนะคะเราเดินไปนู่นก่อน รถน้ำแข็งสิถอยเหยียบด้วยเนี่ย วันนี้เรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะ สิบเอ็ด สอง สิบสาม นะคะ เข้ากลุ่มได้เลยค่ะ อ่าน บ่าวจูดี้นะคะ สตูดิโอกำลังทำการตั้งเวทีตั้งฮานค่ะ ตื่นแล้วบ่จ้า <chuckles> ยืนรับกลางอากาศเหรอ ตอนนี้กำลังกินข้าวนะคะ แม่หน่อยกิติมาค่ะ ไปซื้อไก่มาจากประเทศเนปาลนะคะ ไก่ย่างเนปาลค่ะ แล้วก็ไข่ต้มจากเทือกเขาภูพานนะคะ
ซื้อไก่เนี่ย อุ๊ย
ผักนี่เราเก็บมาจากแอฟริกาใต้ค่ะ <chuckles>
แจ่วแมงดา
แจ่วแมงดา แมงดานี่เป็นแมงดาภูเขาไฟนะคะ แมงดาภูเขาไฟค่ะ แล้วก็มีทอดปลาโลมานะคะ น่ากินมาก ข้าวเหนียวนี่ไม่ใช่ข้าวเหนียวธรรมดานะคะเป็น
เดี๋ยว
<chuckles> เป็นข้าวเหนียวที่เราใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ สิบ ปีนะคะ ถึงจะได้กินข้าวห่อนี้ เป็นข้าวพันธุ์พิเศษ
แม่น
เป็นข้าวพันธุ์พิเศษค่ะ เราใช้เวลาการปลูกประมาณ สิบ ปี
สิบ่จ่อยบ่
อืม <chuckles> แม่เขาบอกว่าตอนนี้ลงข่าวทุกช่องมาสั่น
อืมเบิ่งได้ได้แม่
อุ้ยเลือดออก
แม่ก็ผูกดังใหญ่แล้ว
ภาพมันเบลอจ้าเอาเดี๋ยวรอให้เน็ตเสถียรแป๊บหนึ่งนะคะ ปรับความละเอียดไปที่เจ็ดร้อยยี่สิบค่ะ
ทำไมมันละเอียดเหรอ
ภาพมันจะคุม
เพราะว่ามันชัดเหรอ
อืม
เพราะว่ามันภาพชัดชัดเหรอ
ภาพเบลอ
ภาพเบลอ
ถ้าใครภาพเบลอลองปรับความละเอียดไปที่เจ็ดร้อยยี่สิบนะคะ
นั่นตัวมือสามปุ่มน่ะ
โอเค สวัสดีพี่แนทค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีจะเสร็จแล้ว เวทีเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือจะเอาฉากขึ้นประดับนะคะ จะเอาฉากขึ้นประดับแล้วก็ขนขนขนอุปกรณ์ไฟลงแล้ว รอติดตั้งค่ะ คืนนี้อุ๊ยคืนนี้เต้ยเสดิร์ดแน่นอน วันที่สิบสี่เจอกันครับบ้านธาตุน้อย อุบลราชธานีใช่ไหมคะพี่ธวัชชัย ขอบคุณสำหรับหมูยอนะคะสี่แท่ง
เครื่อง เครื่องใน
<laughs> ในใช่ไหมคะเคืองใน
แบบน้อยเครื่องใน
ขอบคุณหมูยออุบลนะคะ
ชิ้นกุดชุมยโสธร
เอาแม่เขาไม่ได้ผ่านยโส
จากนั้นห้า เอฟ ซี มาจากเรื่องอัดกุดชุมแหมอืมขอบคุณไก่ย่างอะไรนะข้างไก่ย่างบันแคนห้าตัวบันแคนผู้อยู่ไก่ได้เนาะ
แฟนที่ทุกข์ฮะ
แต่งเพลงให้ เอฟ ซีฟังเนี่ยจู
สองมือกราบการขอวิญญาณของพี่ไปสู่สุขาวดี ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดอง น้องยืนให้ห้องน้ำตาพัง เมื่อเขาเอิ้นขวัญ เอิ้นให้กันกอดขวดเหล้าขาว
<laughs> ติบแม่เอาติบเพจนักร้องแน่
ยืนหนึ่งก็คงเป็นเขา น้องได้ยืนเบิ่ง เบิ่งเขา กอดอ้าย
เอาพี่ให้แม่ฟังในตามระเบียบเซ็ตเขาจนไหนนะ
ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ เหลือแค่นี้ <chuckles> ผมซื้อบัตรรอแล้วนี่ครับ อ๋อ ขอบคุณค่ะพี่ธวัชชัย ใครที่ยังไม่ได้เข้าไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ค่ะ บัตรราคา สามสามสาม เนาะ
แมนค่ะสามมือ
บัตรราคา สามสามสาม สามมื้อ อันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะคะ แต่แล้วแต่ดวงค่ะ ไลฟ์ ไลฟ์สดวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม บัตรราคา สามสามสาม นะคะ งวดนี้ค่ะ ออก
ออกมีดีสำหรับ
ออกมาอีหลีนี่
อาจารย์นโมเปลี่ยนชีวิตเลยนะ
อย่าลืมเด้อ
ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
บัดนี้ อั่น ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยค่ะ แอดมินรอดึงเข้ากลุ่มอยู่นะคะ น้องคะ คันมาเข้าจ้อมือแล้วมันสิ มันสิต่อคิวโดนเดะ คนมันสิเข้าหลาย
จอยไหนมันเริ่มมือนี่แหละพี่โม
โอเคครับ อ้าว พี่ธวัชชัย คะ สี่แท่งค่ะ <laughs>
สี่คน
บังคับเลยนะ สี่แท่งอะ
เอาตามระเบียบเซ็ตเขาจังไหนนะ
เมื่อแหวกผ้าม่าน น้ำตาไหลผ่าน ทั้งสองพวงแก้ม สาดสายตา มอง แนม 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 เอ้า
เอาไปยกของลง
<laughs> ผู้บ่าวยิ้มให้เด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ปาแนมให้ ผู้บ่าวน้ำแข็งแนมแล้วก็ยิ้มพี่น้องหมายความว่าจั่งใดอะ หมายความว่าไงอะ เราร้องเพราะเกินไปใช่เปล่า
แม่สิสำลักน้ำ
ได้ล่ะ นี่นี่นี่
ทุกมือก็มีแต่ยิ้มจังซี่ล่ะ
นี่ เพิ่นแนมเราค่ะ สิกินข้าว สิกินข้าวอิหยังอะ เปิดมาตกใจเสียงเพลง สิกินข้าวยังว่า <laughs> กินโลด กินโลด ฮ่า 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 เซา ๆ ฝนสิตกเดะว่าซั้น เอ้า แรงอยู่นะ
ให้ก็หมดอยู่
แรงอยู่นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหน่อย
โอ้สวัสดีค่ะ มาถึงนานหรือยัง
มาถึงประมาณสักบ่ายสาม
เอา โอ้โห
อ๋อพรุ่งนี้ไปไหม
รถกันซีน
ใจอยากไปสมใจ
<laughs> คอยสู้เมืองผู้บ่าวหนองคายน้ำแข็ง
วันนี้เอารถอะไรมา
พี่โดมกันซีนมา
เก้าสิบสามโล
เก้าสิบสามหนึ่งเหรอ
เก้าสิบสามจากวังน้ำเขียว
อ่ะ
โอ
แล่น้ลัดออกโชคชัยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงของก่อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้เรามีแจกเครื่องดื่มโสมโอทีแล้วก็มีแจกสบู่ด้วยนะคะ นี่นี่นี่ครูบาเพื่อนเนี่ยมือข่อยรอบ่ รอน้ำแข็ง เอ้ยเรื่อยหน่อยสบายค่ะสบายค่ะสบาย
แต่ตอนกลับ ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่วานิลลา สตรอเบอรี่บานไม้ใส่แท้ ใจไปนอน ไปรับดูแล้วครับ ก็ตอนนี้ค้างอยู่ครับ บอกว่านะหน่อยจะขึ้นใส่หมวกกัน บอกว่ามาสามมือรับไป ว่าจะเป็นเขาคือปั๊บ ปีใช่กับมาตาย หาหกมือ ว่าจะแล้วงาน ยังบอกว่าแม่มันตกกับปีกับปี ปีขา ขาใจ เขาแรก งานก็อะไร นี่ก็นอกแรก มันโคตร ถัดมา เห็นคุณมันยังรถก็ได้
รถมันเปิดไฟมันก็เลยจะเข้า อยากได้
ไป
ไม่ได้มากเอารถไฟรถไฟมาเดี๋ยว รถไฟบรมโคราชมันก็ไม่ไกล เดี๋ยวลงรถไฟเรียนก่อนเดี๋ยวลงจะมาลง สถานีรถไฟ ใช่ใช่ใช่สถานี มาที่จะโคราชมาแล้ว สองร้อยกว่า
เดี๋ยวเป็นยึดสมบัติ โอ้ หลายล้าน
มารถกระบะมาก็จะเอาให้ใส่ไข่ไปนั่งอยู่ดอก
ตอนไป
ตอนมาก
ยังจ้ายังจ้า เขาคุกกันล่อน ขวดใหญ่ แต่ห้ามผสม ห้ามผสม ห้ามผสม เปิดแล้วดื่มเลยห้ามไปผสม
ไม่ถือว่ามีไม่ถือไม่ถือว่ามี อันนี้ อันนี้ของอะไร
สวัสดีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับ โอเค เจอกันค่ะ เอื้อย โอเค สวัสดีค่ะ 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 ทุกคนเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะเด้อ มีเก้าอี้ให้นั่งไหมครับ มีค่ะวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ